Scream 7หวีดแล้วหวีดอีกหวีดต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> หวีดสุดขีด7นะ
This is it.
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
Can't believe we're staying at the psycho killer B&B.
ไม่คิดเลยว่า โอ้ยเหี้ยอุ้ย
Oh, <laughs> that's so cool. It's a motion detector.
ฮะใช่เหรอ <laughs> พวกมึงบ้องตื้นกันมาเนี่ย <laughs> แม่งเฟรนไชส์นี้มันจะมีแต่คนโง่อะ <laughs> เอาแล้ว ตกซะ ตาย พอดี เสร็จอย่างนี้เรียกว่าเข้าตีม
Hello?
Hello, Sydney.
ว่าไงซินดี้ คิดถึงจงเบย
Nice little town you found. You and your pretty
เป็นหนังเหี้ยที่ตามดูทุกภาคเหมือนกันนะเนี่ย
where we grew up.
Well, you sure know a lot about me for another asshole hiding behind a voice changer.
เอาแล้ว
Oh, I'm not hiding, Sydney.
ไม่ซ่อนแล้วนะ จะเชือดแล้วนะ
This time.
อุ้ย โอ้
Down to the end.
สีนี้ต้องเอ้ยไอ้เจ้านี่เคาะป๊อกป๊อกป๊อกเป็นไง แล้วมึงจะไปฟังทำเหี้ยอะไรมึงสมองน้อยวะเนี่ย <laughs> มึงรู้ว่าเขาจะ ฆ่ามึงแล้วมึงไปเอาเอี้ยวหูทำไม
Going to hurt her until you're here to see it.
Let's unmask this fucker.
มึงคิดว่ายังไงเขาจะเปิดหมอลำหรือไง เขาจะเปิดหมอลำมึงฟัง บอกว่าอยากขอหมอลำเนี่ยเหรอ แซบ
Where is my daughter?
อุ้ย
Tatum, listen to me. He's trying to find another way.
ยิงมัน ลุกยิงมันลุกขวานิดนึง
Do this together.
ขวานิดนึง
You're gonna have to shoot him in the
ซ้ายซ้ายขึ้นขึ้นอีกนิด <laughs> อะไรอย่างนั้นเหรอ
Oh, you got it.
โอ้ยยิงโดนด้วยเว้ย
He's dead. You need to make sure you shoot him in the head.
ยิงหัวอีกโอ้ยไม่ทันแล้วไอสัตว์มึงน่าจะไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
I'm gonna burn it all down.
Mother!
ไอ้แม่ย้อยต้องมาแล้วนะภาคไทยอ่ะไอ้แม่ย้อยอย่างเงี้ย
This is gonna be fun.
เป็นหนังเหี้ยอีกเรื่องที่ขยันทำขยันปล่อยขยันสร้างภาคต่อนะครับแล้วก็โดนด่าแทบจะทุกภาคตลอดเวลาแล้วก็ ไม่ท้อคนทำไม่ท้อคนล้อไม่พักอะประมาณนั้นนะ <laughs> หนังจะดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยมีซีนที่กูว่าเหี้ยแน่ๆ <laughs> เนี่ยอย่างไอซีนเนี้ยไอหวีดเนี่ยมันก็แบบเอามีดเคาะใช่ป่ะป๊อกป๊อกป๊อกเอ๊อยู่ไหนนะทำทรงประมาณว่ากูรู้นะมึงอยู่ในนี้ใช่บ่เงี้ย อีเจนี่ได้ยินเสียงเคาะ เอ๊ะ เขาเรียกเราหรือเปล่านะ ควายไอ้ควายไอ้ควายตายซะตายซะมึงอะ มึงคิดว่ายังไงอ่ะมึงคิดว่าแบบเขาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกฟังนี่สิ บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำเหรอหรือไง เขาไม่เปิดเพลงอะไรให้มึงฟังหรอกแต่ก็อ่ะ ส่วนตัวผมอยากดูนะครับอยากไปรอดูความควายใครที่จะไปรอดูความควายกับผมเนี่ยก็26 กุมภาในโรงภาพยนตร์